ถือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะนะคะที่ได้รับเสียงตอบรับจากผู้ใช้จำนวนมาก จนมียอดการจัดจำหน่ายสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับผลิตภัณฑ์แชมพูสมุนไพรแบรนด์ Dr.Rada นะคะตัวช่วยในการแก้ปัญหาผมหงอกผมร่วงอย่างตรงจุด ที่ล่าสุดนะคะขอตอกย้ำความสำเร็จด้วยการเข้ารับรางวัล Top Brand Award สองพันยี่สิบห้า จากชมรมนักข่าวธุรกิจนะคะที่ได้ร่วมกับชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยจัดขึ้นไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมกองทัพอากาศห้องบุษราคัม ถนนพหลโยธินเขตสายไหมกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ หมอเฟิร์นนะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมาก แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้รับรางวัลเอ่อผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเอ่อรางวัลนี้เนี่ยเป็นเครื่องการันตีเลยว่าผลิตภัณฑ์แชมพูสมุนไพร ของ Dr.Rada นะคะ ใช้ผลใช้แล้วเห็นผลจริง ดีจริงค่ะเอ่อเอ่อจะช่วยในเรื่องของผมร่วงเอ่อผมหงอก คนที่มีเอ่อคันหนังศีรษะนะคะ ก็ก็ช่วยช่วยลดอาการพวกนี้ได้ค่อนข้างดีค่ะ ตัวเฟิร์นเองเนี่ยเป็นหมอค่ะเอ่อก็ก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี้อยู่ ตัวเฟิร์นเองอะเข้ายิมบ่อยมากค่ะอ่าแล้วก็มีปัญหาเรื่องผมมันอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องสระผมบ่อยๆคราวนี้ถ้าเราสระผมบ่อยผมเราก็จะค่อนข้างร่วงง่ายค่ะร่วงง่ายแล้วก็เอ่อเราผมมันก็จะค่อนข้างแห้งอะนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากเลยค่ะเอ่อจริงๆเนี่ยเราเน้นเรื่องของความเป็นออร์แกนิกอะนะคะ แล้วก็สมุนไพรด้วยค่ะเอ่อจากมะคำดีควายเองหรือว่าเอ่อช้างย่ำช้างย่ำเบลนะคะเอ่อจะเป็นสูตรสูตรลับของของแบรนด์เลยค่ะ เพราะว่าเอ่อเราใช้สมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็จริงๆวันนี้เนี่ยเฟิร์นอยากจะมาขอบคุณเอ่อลูกค้าทุกท่านนะคะที่ให้เสียงตอบรับอย่างล้นหลามเลย มีรีวิวดีๆกลับมาเยอะมากค่ะเอ่อมัน ทำให้เอ่อกรรมการเนี่ยค่ะเอ่อเลือกเรามา แล้วก็ให้รางวัลเราในในการันตีในความดี แล้วก็เอ่อเป็นเครื่องพิสูจน์ในการที่เราคิดค้นสูตรยาสระผมสมุนไพรอะค่ะให้ให้ได้ดีมากขึ้นค่ะจริงๆกลิ่นหอมมากนะคะ ไม่ได้ใช้แค่ในแบบผู้ใหญ่เขาจะชอบสมุนไพรใช่ไหมคะจริงๆเอ่อวัยรุ่นใช้ได้เลยหอมมากค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ Facebook Page Dr.Rada ได้เลยค่ะ ไลน์ แอด Dr.Rada ได้เลยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะคะ รวมไปถึง ไลน์ Official ของทางแบรนด์ได้เลยนะคะ